สวัสดีครับ ผมแจ็ค s dimension นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำนะครับ 5 โน้ตบุ๊กนะครับในงบประมาณเริ่มต้นครับที่ 15,990 นะครับไปจนถึงประมาณสัก 20,000 นิดๆนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น list นะครับที่เหมาะสำหรับคนที่เน้นใช้งานทั่วไปนะครับงานกราฟิกตัดต่อเบื้องต้นนะครับรวมไปถึงการเล่นเกมก็มีให้เห็นใน list นี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับที่จะแนะนำกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทั้ง 5 รุ่นนี้นะครับจะมีรุ่นอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันในคลิปได้เลยครับ สำหรับตัวรุ่นแรกนะครับก็จะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับจากทาง Acer นั่นเองนะครับนั่นก็คือเป็นตัว Acer Aspire 3 นะครับที่จะใช้เป็นรหัสรุ่น A315-44P R11P นะครับก็ต้องบอกว่ามาพร้อมกับราคาครับที่ 15,990 บาทนะครับสำหรับตัวดีไซน์ของรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับครับหน้าจอ Full HD ครับที่เป็น panel แบบ TN แล้วก็ได้ในเรื่องของ body เนี่ยที่เป็นโทนสีสว่างนะครับอย่างสี Silver นั่นเองนะครับคีย์บอร์ดสีดำครับฟอนต์ขาวนะครับไม่ได้มีในเรื่องของไฟคีย์บอร์ดมาให้นะครับจอของเขาเนี่ยก็จะไม่สามารถกางได้ที่ 180 องศานะครับแล้วก็บริเวณด้านบนนะครับ Privacy Shutter หรือว่า shutter ปิดกล้องเว็บแคมเนี่ยก็จะไม่ได้มีให้นะครับส่วนน้ำหนักโดยรวมครับก็อยู่ที่ประมาณ 1.78 กิโลกรัมนั่นเองครับทีนี้พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับตัวนี้ถือว่าค่อนข้างครบเลยนะครับมีทั้งในเรื่องตัว USB Type A 3.2 นะครับที่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ USB-C แบบ Full Function นะครับก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับ HDMI ก็เป็นเวอร์ชัน 2.1 นะครับก็จะอยู่ฝั่งเดียวกับ USB Type C ที่อย่างที่บอกไปว่ารองรับในเรื่องของการชาร์จนะครับแล้วก็ในเรื่องของการต่อจอนะครับในเรื่องตัวสเปคครับรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับ Ryzen 7 ครับ 5700U นะครับเป็น CPU 8 Core 16 Thread นะครับ RAM 16 GB DDR4 นะครับก็สามารถอัปเกรดสูงสุดเนี่ยได้ถึง 32 GB เลยทีเดียวนะครับความจุครับได้อยู่ที่ 512 GB ครับเป็นตัว M2 นะครับ PCI Express NVMe นั่นเองครับการเชื่อมต่อครับก็มาพร้อมกับ Wi-Fi 6 นะครับ Bluetooth 5.3 นะครับแบตเตอรี่ 3 เซลล์ 41 วัตต์ hour นะครับตัว OS ก็นอกเหนือจาก Windows 11 นะครับก็มีในเรื่องตัว Office แท้ครับติดเครื่องมาให้ด้วยนะครับพร้อมประกัน 2 ปีจากทาง Acer นั่นเองครับก็จากสเปคการ์ดโดยรวมๆของรุ่นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เน้นใช้งานทั่วไปนะครับตัว core ตัว thread เนี่ยยังถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับแม้ว่าจะเป็น CPU ที่ออกมาตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะครับในช่วงของ Q1 นะครับแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็น CPU ที่ยังค่อนข้างแรงอยู่ในปี 2025 แบบนี้นะครับเรียกว่าใครนะครับที่นำไปใช้งานทั่วไปด้วยนะครับงานกราฟิกตัดต่อเบื้องต้นนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัว Acer Aspire 3 รุ่นนี้ครับ และต่อมาในรุ่นที่2นะครับรุ่นนี้เราอยู่กับโน้ตบุ๊กจากทาง HP กันบ้างครับสำหรับตัว HP ตัวนี้ครับก็จะเป็นรหัสรุ่น 15FC1001AU นะครับก็มาพร้อมกับราคาครับที่ 16,990 บาทนะครับสำหรับตัวดีไซน์รุ่นนี้นะครับก็แน่นอนครับมาพร้อมกับบอดี้สีโทนสว่างนะครับอย่างสี silver นะครับเหมือนกับ Acer รุ่นก่อนหน้าที่ผมได้แนะนำไปเลยนะครับส่วนในเรื่องตัวแป้นพิมพ์นะครับเขาก็มาพร้อมกับแป้นพิมพ์ที่เป็นสีเทาเข้มนะครับก็ยังถือว่าค่อนข้างมองง่ายอยู่พอสมควรนะสำหรับตัวแป้นพิมพ์นะครับส่วนตัว Fingerprint Sensor ก็มีมาให้ครับที่บริเวณด้านล่างขวาของตัวเครื่องนะครับแล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วครับความละเอียด Full HD ที่ได้ panel แบบ TN นะครับชัตเตอร์ปิดกล้องมีให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของจอเนี่ยก็จะไม่สามารถกางได้ที่ 180 องศานะครับส่วนตัวน้ำหนักโดยรวมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1.59 กิโลกรัมนั่นเองครับในเรื่องของตัวพอร์ต USB นะครับตัวนี้ก็เรียกว่ามีพอร์ต USB Type A ทั้ง 2 ด้านเลยนะครับรวมถึง USB Type C ก็ได้เป็นแบบ Full Function นะครับก็สามารถที่จะต่อจอได้นะครับเป็น Display Port 1.4 นะครับแล้วก็รองรับนะครับในเรื่องของ Power Delivery ด้วยนะครับ ส่วนตัว HDMI 1.4 ก็มีให้นะครับ แล้วก็ท้ายสุดก็จะเป็น Audio Combo Jack 3.5 มิลนั่นเองครับ ในเรื่องของสเปคนะครับ ก็มาพร้อมกับ AMD Ryzen 5 นะครับ 7535HS นะครับ เป็น CPU 6 Core 12 Thread นะครับ ได้ในเรื่องของ RAM ที่ 8 GB DDR5 นะครับ ก็สามารถอัปเกรดสูงสุดนะครับ ได้ถึง 32 GB เลยนะครับ ความจุครับก็ได้อยู่ที่ 512 GB ครับ เป็นตัว M2 นะครับ การเชื่อมต่อก็รองรับเป็น Wi-Fi 6 นะครับ Bluetooth 5.3 นะครับ แบตเตอรี่ 3 เซลล์ครับ 41 วัตต์ hour ครับ ส่วนตัว OS นะครับ นอกเหนือจาก Windows นะครับ ก็มีในเรื่องของตัว Office 2021 นะครับ ติดเครื่องมาด้วยนะครับ ก็มี Word Excel PowerPoint พร้อมใช้งานเหมือนกับตัว Acer รุ่นก่อนหน้าเลยนะครับ ประกัน 2 ปี On Site ครับ จากทาง HP นั่นเองครับ และก็จากสเปคการ์ดโดยรวมๆของรุ่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น CPU ที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ ที่ได้เป็นตัว Ryzen 5 7535HS นะครับ เป็น CPU 6 Core นะ ก็เรียกว่าเน้นใช้งานทั่วไป แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบอยู่พอสมควร ส่วนในเรื่องของออปชันการอัปเกรดก็จัดเต็มนะครับ ตัวนี้ก็สามารถอัปเกรด RAM นะครับได้สูงสุดถึง 32 GB เลยทีเดียวครับสำหรับ HP 15 FC รุ่นนี้ครับ และต่อมานะครับในรุ่นที่3นะครับรุ่นนี้เราอยู่กับโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS กันอีกแล้วนะครับก็สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นซีรีส์ VivoBook 15 นั่นเองนะครับรหัสรุ่นนะครับก็จะเป็นตัว X1502ZA ครับ EJ2531WA นะครับมาพร้อมกับราคาครับที่ 16,990 บาทนั่นเองครับตัวดีไซน์โดยรวมของรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วนะครับความละเอียด Full HD เป็น Panel TN นะครับส่วนตัว body เนี่ยก็จะมาพร้อมกับสีที่เป็น Quiet Blue นะครับเว็บแคม shield ด้านบนมีให้นะครับจอก็สามารถกางได้ที่ 180 องศานะครับคีย์บอร์ดได้เป็นสีดำฟอนต์สีขาวนะครับในเรื่องของไฟคีย์บอร์ดก็ยังไม่ได้มีมาให้นะครับน้ำหนักโดยรวมครับก็อยู่ที่ประมาณ 1.7 กิโลกรัมนั่นเองครับส่วนตัวพอร์ตการเชื่อมต่อก็ค่อนข้างครบครันครับตามสไตล์ของซีรีส์ VivoBook นะครับ USB Type A นะครับก็มีให้ทั้ง 2 ด้านเลยนะครับแต่ว่าบริเวณด้านซ้ายเนี่ยยังเป็น USB เวอร์ชัน2.0 อยู่นะครับส่วนตัวด้านขวาครับมีให้ถึง 2 ช่องเลยครับจะเป็น USB เวอร์ชัน3.2 ด้วยนะครับในเรื่องของตัว USB Type C เวอร์ชัน3.2 ก็มีให้นะครับที่บริเวณด้านขวาของตัวเครื่องนะครับส่วนตัว HDMI 1.4 นะครับแล้วก็ Audio Combo Jack เนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณด้านขวาของตัวเครื่องเช่นเดียวกันครับในเรื่องตัวสเปคครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ CPU Core i5 12500H นะครับเป็น CPU 12 Core 16 Thread นะครับ RAM 8 GB on board มานะครับก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีกนะครับสูงสุดถึง 24 GB เลยนะครับส่วนตัวความจุครับก็ได้อยู่ที่ 512 GB นะครับเป็นตัว PCI Express NVMe นะครับการเชื่อมต่อนะครับก็รองรับเป็น Wi-Fi 6 นะครับพร้อมกับ Bluetooth 5.3 นะครับส่วนตัวแบตเตอรี่ครับก็ได้เป็นแบตเตอรี่ 3 เซลล์ 42 วัตต์ hour นะครับแล้วก็นอกเหนือจาก Windows 11 แท้ที่ติดเครื่องมานะครับก็มีในเรื่องของตัว Microsoft Office 2024 นะครับซึ่งเป็นตัวล่าสุดเลยติดเครื่องมาด้วยนะครับส่วนประกันครับก็ได้เป็นประกัน On-Site Service 2 ปีจากทาง ASUS นะครับแล้วก็มีในเรื่องของประกันอุบัติเหตุ 1 ปีแรกด้วยครับแล้วก็แน่นอนครับจากสเปคการ์ดโดยรวมเนี่ยผมว่าจุดที่น่าสนใจเลยก็คือในเรื่องของตัว CPU ครับที่ให้มันเป็นตัว i5 12500H นะครับก็ต้องบอกเลยแหละนะครับว่ามันเป็น CPU ที่ไม่ได้ใหม่อะไรมากแล้วนะครับก็ออกมาตั้งแต่ Q1 2022 แล้วนะครับแต่โดยรวมๆนะครับในช่วงต้นปี 2025 นี้เนี่ยผมก็มองว่ายังเป็น CPU ที่น่าสนใจอยู่นะครับในงบประมาณแค่ไม่เกิน 17,000 อะไรประมาณนี้นะครับก็ได้เป็นตัว CPU 12 core เลยนะครับเน้นในเรื่องของการใช้งานหลากหลายรูปแบบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ body ครับก็ได้ในเรื่องของตัวจอครับที่สามารถกางได้ 180 ด้วยนะครับใครที่เน้นในเรื่องของจอที่กางได้เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของประกันอุบัติเหตุ 1 ปีแรกด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าน้อยรุ่นเหมือนกันนะที่จะมาพร้อมกับประกันอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ แล้วก็มาถึงรุ่นที่ 4 นะครับ รุ่นนี้เรามาอยู่กับโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS กันอีกเช่นเคยครับสำหรับตัวรุ่นนี้ครับก็เป็นซีรีส์ vivobook 15 นะครับเป็นรหัส X1502VA NJ544WA นะครับก็มาพร้อมกับราคาที่ 18,990 บาทครับสำหรับดีไซน์ตัวรุ่นนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกับรุ่นที่แล้วเลยนะครับก็ได้ในเรื่องของจอที่เป็น 15.6 นิ้วนะครับความละเอียด Full HD TN สีแบบเดียวกันนะครับมีในเรื่องของ Webcam Shield นะครับมีในเรื่องของจอที่สามารถกางได้ 180 องศานะครับแล้วก็น้ำหนักเท่ากันนะครับอยู่ที่ประมาณ 1.7 กิโลกรัมครับส่วนตัวพอร์ตเชื่อมต่อก็เรียกว่าเหมือนกันเลยนะครับก็คือได้ในเรื่องของตัว USB Type A ครับทั้ง 2 ด้านนะครับแล้วก็มีในเรื่องตัว USB Type C นะครับในเรื่องตัว HDMI 1.4 ก็มีให้นะครับส่วนจุดต่างนะครับก็จะต่างกันที่ตัวสเปคนะครับนิดเดียวก็คือในเรื่องตัว CPU ครับก็คือตัวนี้ใช้เป็นตัว i5 ครับ 13420H นะครับเป็น CPU 8 Core 12 Thread นะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่แล้วเนี่ยจะเป็นตัว CPU Core i5 ครับ 12500H นะครับ RAM 16 GB DDR4 นะครับความจุเท่ากันครับในเรื่องของตัวการเชื่อมต่อก็ได้เหมือนกันนะครับรวมทั้ง Office ก็ได้เป็นเวอร์ชัน 2024 เหมือนกันด้วยนะครับในเรื่องของตัวประกันก็แน่นอนว่าเป็น On-Site Service เหมือนกันนะครับสเปคโดยรวมๆของรุ่นนี้ก็แน่นอนนะครับก็เน้นใช้งานได้หลากหลายอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการอัปเกรดก็สามารถทำได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็สามารถอัพแรมได้สูงสุดถึง 24 จิกเช่นเดียวกันนะครับใครที่เน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปนะครับรวมไปถึงการ render การ Export ไฟล์ต่างๆ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ แต่ได้พูดตามความเป็นจริงเลยนะครับถ้าเกิดใครที่เน้นในเรื่องของประสิทธิภาพ CPU นะครับอยากได้ CPU ที่แรงๆในงบประมาณ 16,000 ถึง 18,000 เนี่ยสองตัวนี้นะครับก็คือตัวรุ่นก่อนหน้าที่เป็น 1502 ZA เนี่ยผมมองว่าตัวนั้นน่าใช้กว่านะครับตัว i5 12500H เนี่ยยังถือว่าแรงกว่าตัว i5 13420H ในรุ่นนี้อยู่นะครับถ้าเกิดใครที่เน้นในเรื่องของตัว CPU ก็แนะนำให้ไปดูรุ่นก่อนหน้านะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบเจนใหม่ๆแล้วก็ ขอเป็น CPU แรงเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเน้นใช้งานทั่วไปเป็นหลักนะครับไม่ได้เน้น Export ไฟล์เยอะแยะอะไรมากมายนะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจอยู่สำหรับตัว ASUS X1502VA รุ่นนี้ครับ แล้วก็มาถึงรุ่นที่ 5 ครับ รุ่นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ รุ่นนี้เรามาอยู่กับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งกันบ้างครับ ก็ยังคงเป็นโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS อีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ครับก็แน่นอนครับเป็นซีรีส์ TUF Gaming A15 นะครับ เป็นรหัสรุ่น FA506NF นะครับ HN005W นะครับ ก็มาพร้อมกับราคานะครับที่ 29,990 บาทนะครับ ตัวดีไซน์ครับรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD Panel IPS นะครับ ได้ในเรื่องของ refresh rate ครับที่ 144 Hz นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าผมไม่ได้พูดถึง refresh rate ในรุ่นก่อนๆหน้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ 60 Hz นะครับ แต่ถ้าเกิดรุ่นไหนที่ผมพูดถึง refresh rate อย่างรุ่นนี้นะครับก็จะมากกว่า 60 ก็คืออยู่ที่ 144 Hz นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวดีไซน์ตัวเครื่องนะครับก็จะดูหนากว่ารุ่นที่ผ่านๆมานะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกเป็นซีรีส์เกมมิ่งนะครับได้ในเรื่องของระบบระบายความร้อนครับที่เป็น full option มากกว่ารุ่นที่ผ่านๆมานะครับทั้งในเรื่องของพัดลมในเรื่องของ heat sink ต่างๆ แล้วก็ในส่วนตัวไฟคีย์บอร์ดก็มีให้นะครับก็คือจะเป็นในรูปแบบของไฟ RGB Single Zone นะครับจอก็จะไม่สามารถกางได้ที่ 180 นะครับแล้วก็น้ำหนักโดยรวมก็จะถือว่าค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.3 กิโลกรัมนะครับส่วนตัวพอร์ตเชื่อมต่อครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะครับตามสไตล์ซีรีส์เกมมิ่งนะครับพอร์ตส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับมีในเรื่องของตัวแจ็ค 3.5 มีในเรื่องของตัว USB Type C ที่รองรับการต่อจอด้วยนะครับก็คือเป็น Display Port นั่นเอง USB 3.2 Type A ก็มีให้ค่อนข้างเยอะนะครับก็คือจะมีทั้งหมด 3 ช่องนะครับบริเวณด้านซ้ายนะครับ2ช่องนะครับแล้วก็บริเวณด้านขวาอีก 1 ช่องนะครับพอร์ตแลนก็มีให้ครับใครที่บอกว่าเน้นการต่อแลนด้วยนะครับอาจจะไม่ได้ต่อแค่ Wi-Fi อย่างเดียว ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับก็สามารถรันอินเทอร์เน็ตได้เต็มที่นะครับรองรับสูงสุดถึง 1,000 เมกะบิตเลยนะครับส่วนตัวสเปคของรุ่นนี้ครับก็มาพร้อมกับ AMD Ryzen 5 ครับ 7535HS นะครับ CPU 6 Core 12 Thread นะครับได้ในเรื่องของตัว RAM 8 GB DDR5 นะครับอัปเกรดสูงสุดครับได้อยู่ที่ 64 GB เลยนะครับ ความจุครับได้อยู่ที่ 512 GB ครับ เป็นตัว PCI Express NVMe M.2 นะครับ เป็นเวอร์ชัน4.0 ด้วยนะครับ ใครที่บอกว่าอยากอัปเกรดเพิ่มในเรื่องของ storage ตัวนี้ก็สามารถทำได้ครับ เพราะว่าเขามีช่องใส่ storage เนี่ยถึง 2 ช่องเลยนะครับ ก็คือจะใส่มาแล้วจากโรงงาน 1 ช่องนะครับ แล้วก็มีให้อัปเกรดเพิ่มอีก 1 ช่องด้วยครับสำหรับตัว storage นั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อครับก็รองรับเป็น Wi-Fi 6 พร้อมกับ Bluetooth 5.3 นะครับ ตัว Office จะไม่ได้มีแถมมาให้นะครับ ประกันก็เป็น 2 ปี on site จากทาง ASUS นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของประกันอุบัติเหตุ 1 ปีแรกนั่นเองครับ จุดที่น่าสนใจหลักๆของตัวนี้ก็แน่นอนนะครับในเรื่องของตัวสเปค และก็ออปชันการอัปเกรดนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับใครที่เน้นทำงานหนักๆงาน render งาน Export 2D 3D แล้วก็เล่นเกม Triple A ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับอย่างเกม Black Myth Wukong เนี่ยเท่าที่ผมได้ลอง test ไปกับการ์ดจอตัวนี้นะครับก็เรียกว่าปรับภาพประมาณ Full HD Texture High เนี่ยทำ FPS เฉลี่ยเนี่ยได้ที่ประมาณสัก 27 เฟรมนะครับอันนี้คือการ benchmark นะครับก็เรียกว่าน่าสนใจสำหรับคนที่นำไปเล่นเกม Triple A นะครับใครที่ไม่ได้ติดในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องนะครับแล้วก็เน้นใช้งานระยะยาวๆก็คือรองรับการอัปเกรดกันแบบยาวๆเลยนะครับทั้งในเรื่องของตัวแรมทั้งในเรื่องของความจุก็เรียกว่าตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มีงบเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็เน้นพกพานะก็อาจจะลองดูเป็นรุ่นอื่นๆก็ได้นะครับในงบประมาณที่สูงกว่านี้อีกเพราะว่าการ์ดจอ on CPU หลายๆรุ่นเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับใครที่มีงบเยอะขึ้นนะครับแล้วก็บอกว่าไม่อยากแบกหนักๆแบบนี้ก็ลองดูตัวอื่นที่เรียกว่า CPU สูงกว่านี้นะครับแล้วก็ได้ iGPU ที่แรงๆก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้ตัวนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของน้ำหนักนะครับเน้นในเรื่องของงบที่ค่อนข้างคุ้มผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับตัว asus TUF Gaming A15 ตัวนี้ครับเอาเลยครับและนี่ก็คือทั้ง 5 รุ่นของคลิปนี้นะครับเรียกว่าผมมาแนะนำกันแบบเบื้องต้นคร่าวๆง่ายๆนะครับถ้าเกิดใครที่อาจจะยังไม่เห็นภาพแล้วก็ยังไม่ชัวร์ว่ารุ่นไหนเหมาะกับตัวเองเนี่ยผมก็มีการให้สกอร์ที่ part ถัดไปนะครับก็ลองไปดูสกอร์กันได้ครับว่ารุ่นไหนเหมาะกับการใช้งานประเภทไหนนะครับก็อาจจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆเสริมไปอีกนะครับเพื่อที่ว่าจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กสักหนึ่งเครื่องครับ เอาเลยครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ 5 รุ่นในคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับสำหรับข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับที่มานำเสนอกันนะครับเพื่อที่ว่าจะใช้เป็นข้อมูลนะครับในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กสักหนึ่งเครื่องนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กันไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับหรือถ้าเกิดใครที่อยากติดตามคอนเทนต์ประมาณนี้อีกนะครับหรือว่าคลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรนะครับหรือว่ามานำเสนอเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ทางผมแจ็คเดเมชั่นก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ